สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกับ Emily อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใครๆก็ไม่รู้ Roblox บล็อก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  <laughs> เดี๋ยวเราก็จะ ไป หา Roblox นี่ไงใกล้ๆRoblox ก็ เอาแหละอีกแล้ว เราจะหาเรื่องนะคะ เอาเรื่องไหนดีเนาะ เรื่องด่าน obby ดีกว่า ด่าน obby เราไม่ได้เล่นด่าน obby มันนานมาก เดี๋ยวเรามาเล่นบ้าง เล่นด่าน obby โคโทนโค โทน ทาวเวอร์โทเวอร์เหรอ เออ ถูกต้อง เราก็จะไปเล่นกันเลยวู้ เย้ วู้อายอายอายกลับหัว ฉันกลับหัวแป๊บนึง ปึ๊บแป๊บแป๊บแป๊บโอเค ไกลเกินไปเปล่า นี่นะคะ นี่ก็คือตัวเราเองนะคะ ตัวเราก็อยู่แถวๆตรงเนี้ย เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยว ว้าว มาโชว์ map กันนะคะแป๊บ เอฟเอฟ อันนี้กว่าตัวช่วยเอฟ เอฟมีการโกงนะคะแป๊บ โกงได้ด้วยแป๊บ โกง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 ไงโกงเออใช้นี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ยเอฟ เอฟ เอ้า ตกอ่ะ เฮ้ย ไม่น่าจะทำเลยเอ้ยเกิลโอ้ยดี เดี๋ยวจะ ฟรีดี ใครก็ได้ช่วยด้วย มันยากเหลือเกิน เออ วิธีการโกงอย่างเนี้ยก็สำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่า ยังไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่เนี่ยอย่า แค่ปานปึ๊บเอฟ เอฟ เอฟ นี่ก็แบบ อันนี้ก็ใช้ธรรมดาได้เลยนะคะ อย่างนี้ก็โกงได้เหมือนกันนะคะเนี่ย มันก็เป็นโกงอยู่ เอ้ย ไม่รู้จะทำเลยไม่เอาแล้วแบบนี้เนี่ย tower ยากจังเลย งั้นเอา map นี้ก็แล้วกัน เห็นไหมเขาเขียนว่าใหม่คือ new แล้วก็กดเข้าไปปั๊บ นี่ นี่เด็กกำลังดาวน์โหลดดู ว้าว แอป แอปโอ้โห ตัวสูงอย่างกับแม่อะอะไรเก้าอี้ เพราะว่าปรับลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวสูงเกินไปไอ้เท่านี้ได้ไหมอ่ะขอด้วยดิ <laughs> แค่แบบ ถูกประมาณนี้พอ เพราะว่าเราอยากเป็นแม่ เอ้ย ขอไปด้วย ขอขึ้นรถด้วย เอ้ย ได้ขึ้นรถคนอื่น คนอื่นเขาขับรถยังไงอะ เอา เอา เอาไปไหน เอ้า โอ้ย ไม่ขึ้นแล้ว ไปหาบ้านอยู่กันดีกว่า อันนี้ไม่ให้อ่ะ นี่ไม่ได้ใช่ไหมเออเดี๋ยวตรงนั้น ตรงนั้น แย่ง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 เอาแย่งแย่ง แย่งแย่งแย่งไม่ต้องเอารถแล้วมั้ง เย้ ว้าว ขอบ้านแบบแคมปิ้งหน่อยนะจ๊ะ แคมปิ้งเป็นรถบ้านปู๊ เราต้องหากระเป๋ามาด้วยเขาถึงจะได้รู้ว่าเราแคมปิ้งอ่ะ <laughs> เดี๋ยว โอเค มาแคมปิ้งไหนๆสักที ถ้าได้มาแคมปิ้งเสร็จด้วยแหละ อันนี้ฟิวไฟวิบวับเกินไปนะ ฉันไม่เอา ไม่เอาแป๊บนึงนะ ไม่เอา จะดูไฟวิบวับเกินไป เดี๋ยวเอาไฟนี่ก็แล้วกันนะ โอ๊ย ทำไมที่นี่ดูมืดจังเลย พักกองไฟซะหน่อย เอาว่าเรากินมันเมโล่ด้วยดีกว่า marshmallows ยัง อ้อยอะไรเนี่ย ปิ้ง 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 คุก มัชเมลโล่แหละ ปิ้งแล้ว ยั่วจ้า ยัง ต้องไฟฉายซะหน่อย ว้าว <gasps> นี่คือบ้านเราที่เราต้องการที่จะอาศัย เอาวันฮาโลวีนออกก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องน่ากลัวน่ากลัว เฮ้ย สามารถไปลงหาได้ไหม ให้ดูให้ดูนะ สอง สาม อ่ะเก็บเก็บเก็บเด้อ ไม่ได้ ซ่อนเก่ง เราเนี่ย ว้าว ผมขอจับผมหน่อย ไปซะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้ยโอ้ย ว้า ใช่ Wash your hand ขับรถไปที่ไหนครับคุณเดี๋ยวผมนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้ดีกว่า เราว่าเราทำเป็นคนแปลกแปลกดีกว่านะคะนู่ คนไหนดี เป็นโจรดีไหมอะ ไม่เอาอะ โจรดีกว่า ก็ดีนะ ฉันไม่ค่อยรวยเลย ได้รถบ้าน ก็รวยอยู่นะเนี่ย รถบ้านเนี่ย โอ้ย ให้ตังค์เพิ่มอ่ะ ไปได้ไปได้ จับ ตับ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 เอา เท่ๆกันตับตับตับ เราต้องหาสมบัติให้เจอ เราต้องหา ที่เก็บสมบัติปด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  โตจิเกสิโต ยาโด ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละหีบสมบัติ นี่สมบัติอ้อย สมบัติ สมบัติแต่ว่าโชคร้าย ล็อกบ้านไว้ดีกว่า ไม่ให้คนเข้า คนนี้บ้านรวยเนาะ เข้าไป เข้าไป รวยเจ๊งเจ๊ง โตแซบยังเข้าได้เลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวขโมยเอา วับจบจบจบ เอเอ ได้เงินมาแล้วด้วยฮ่า ข้าได้เงินมา ดูสิ เงินข้ายิ่งรวย มากเลยฮ่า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  ฮ่า ความจริงบ้านเราก็มีตู้เซฟถ้าคนมาทำยังไงอ่ะ ก็ต้องโดนขโมยอยู่ดีเนาะเก็บไว้เก็บไว้ เราไม่เอาดีกว่า ถ้าเราเป็นคนแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องเป็นคนเดิมๆเชียบ นี่ไงล่ะตัวฉัน ฉันจะเป็นคนนี้อย่างเดียว มีคนขอมาเป็นเพื่อนด้วย ก็ได้เลย พี่เกรงใจจ้ะน้อง แรป เอ ไอ้ควายนี่เป็นอะไร ปิ๊บปุ๊บ มีชุดกีฬาบอลด้วยเหรอ นี่อะไรเก็ อย่างโหด เป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหน้าตานี้ แล้ว ผมขอเป็นผมทรงนี้ แล้วแต่งตัวขอ ถ้าแต่งตัวเป็นแต่งตัวชุดที่ชุดนี้ ไม่เอาไม่เอา แล้วเอา นี่ เอานี้ ดอน แปลว่าเสร็จ ว้าว แต่ว่าเราว่าปรับความสูงนิดนึง ขอเป็นความสูงเท่านี้ก็แล้วกันนะ สูงนิดเดียวเองแม่ โอ้โห โคตรสูง สี ใช้ไม่ได้เลยแหละ อันนี้ <laughs> สูงนิดเดียวเองจ้ะแม่ สูงแค่นี้ก็พอแล้วแหละ ก็สูงปกติ ลองสูงเท่านี้ก็แล้วกันนะ คงจะใช้ได้ โอ้โห จะออกประตูบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> หัวกระทืบทำไม กระเด็น โอ้โห กระเด็นจนนั่งเก้าอี้ นี่แบบชิวๆอ่ะเนาะ งั้นเราลอง แค่นี้ก็แล้วกันนะ คงไม่สูงมาก ไม่สูงมาก ยังรอดได้อยู่นะแย่ เดี๋ยวเราต้องไปรับเด็กๆ รถขับ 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 รถเด็กเหรอ ใช้ปั๊ม ให้มันขยับได้ปั๊บเอ้ยอะไรกันเนี่ย ขับเล่น ของเล่นเด็กโอ้โห อย่างเล็กเลยแหละนะ เล็กมากจนหัวเรา กระเด็นมานี่เนี่ย ขับรถแล้วก็ขับรถเก่งกันนะ ตืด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  ตืดตืดตืด ตืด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  รถของเล่นเด็กก็ไม่เลวนะเนี่ย เฮ้ยรถแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งนะ หัวฉันกระทืบอ่ะ เฮ้ยใครช่วยฉันด้วยโอเค มาโน มิโนมิโน มาโนมิโน แอกดูเกือบชนต้นไม้ เออเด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  ยู ที่รถนี้นี่แหละ สีสมเสร็จ เพราะว่าปรับเล็กลงนิดนึงนะ นี่แหละแก เหมือนเขาเลยอ่ะ แป๊บหนึ่งขอ เปลี่ยนสีก่อนนะสีเราเป็นสีเนี่ยเชียวโอ้โห ขาวเจี๊ยบ เขาขาวกว่าเราอีกผิวชมพูอ่ะทำไมเราไม่มีสี โอเคพอหัวไม่ต้องเอา ผมสีชมพูไอชมพูเกิน แต่ว่ามันดูขาวไปป่ะเอานี้ก็แล้วกัน ขาวขาวใสๆ ขาวขาว เดี๋ยวเราจะ ทำ ปั่นกีตาร์ให้นะ มาเต้นกันเต้นกัน Ready go โอ้โห โอ้โหคนมันลอยได้เนาะ เอ๊ะเอ๊ะดูตูดหน่อย เอ๊ะเอ๊ะ ดูตูดดูตูดเอ๊ะเอ๊ะอึบเอ๊ะดูตูดดูตูดเอ๊ะเอ๊ะอึบเบ็ดแอบปรด เดี๋ยวฉันขับรถให้นะ อันนั้นห้องนอนน่ะไปนอนเลยไป ต้องเปลี่ยนชุดนอนนะคะเปลี่ยนชุดนอน เปลี่ยนชุดนอนก่อน เรา ว่านะ ไม่เอาเนี่ย ว่าใช้ชุดนี้กับชุดนี้ก็แล้วกันแล้วก็หน้าง่วงนอนหน่อยนะหน้าเป็นง่วงนอนโอเคแล้วเราอ่ะก็ใช้ผมทรงผมนะคะ ผมนอนนอนเนนๆหน่อย โอ้ยเพื่อนๆห้องน้ำเรานะ อยู่ไหนเนี่ยลูก ลูกอยู่ไหน ลูกลูกที่นั่นมันอันตรายลูก ลูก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 ที่นั่นมันอันตรายนะ ว้าวว่าอุ้ยในห้องนี้คืออะไรห้องนอนนะห้องนอนเนาะ โอ้ยไม่นะ ไม่นะ โอ้ยไม่นะ มา เดี๋ยวแม่พาไป เดี๋ยวดิฉันพาไปนะ ไปว่าไปบ้านเราก็ได้โอ้โห ไม่มีใครสนใจบ้านเราอย่างสงบสงามเนาะ จะเป็นเอก ทวิงออสตา by you นี่คือตัวฉันเองนะจ๊ะตัวฉันอยู่ตรงนี้นะ เห็นเปล่า นั่นนะตัวฉันคือ เอ้ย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 คิดเกินไปนะ ว่าแบบนี้ก็ A B C D G Hello for leader เอ้ยเอ้ยเออ rock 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 หน่อย rock เจ็บ กี่อ๋อฉันนอนดีกว่า เอาหมีออกมาได้ไหมอ่ะอยากจะกอดหมี หมีไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงอ๋อแบบนี้ ให้ฉันกอดหมีก่อนนะฉันอยากกอดเนี่ยฉันเอาหมีมันนอนเป็นเพื่อนฉัน ไม่มีใครนอนด้วยเตียงก็ใหญ่ ใหญ่ความจริงอ่ะมีเตียงข้างนอกอีก เนี่ยเตียงเยอะมาก เตียงตรงนี้ก็มีนะแก นี่เห็นไหม นี่ก็มี2เตียง มี4เตียงค่ะเพราะว่าอีกอันหนึ่งอ่ะมันเป็นเตียงเดียวแต่ว่าเตียงมันกว้างไงสามารถนอนตรงนี้กับนอนตรงนี้ได้ แล้วก็ นอนอีก2อันได้ก็เลยเป็น4เตียงค่ะ ใช่ใช่ โอ๊ย เอ้ย นอนต่อดีกว่านะ กอดตุ๊กตาหมียังมีความสุขแล้วฝันดีด้วย ฝันดีจนเห็นนางฟ้าสวยงามสวยงามโอ้ยสวยที่สุดในโลกเลย แล้วชวนคนปาร์ตี้ก็ได้เนาะ นี่จัดเตรียมพร้อมปาร์ตี้เนี่ยแก ปาร์ตี้ต้องนี้เลย ต้องเปลี่ยนชุดให้อย่างสดใส ใส่แล้วหน้าตานะขอเป็นหน้าตานี้แล้วแต่งชุดเดิมๆเลยอะ เพราะว่าแต่งชุดเดิมๆมันสวย อันนี้ด้วย ปั๊บ แล้วกางเกงก็ขอเป็นเกงนี้นี่ ทุกคนอยากมาปาร์ตี้กับฉันไหม ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ชวนคนไปปาร์ตี้ด้วยกันเถอะนะ เป็นปาร์ตี้ ปาร์ตี้นะทุกคน ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ ทุกคนปาร์ตี้ค่ะ ปาร์ตี้ด้วยไหมคะ <laughs> ไม่เอาเกมนี้ดีกว่านะ ไม่เอา map นี้ไม่เอา map นี้มันเคยเล่นนานแล้วว่ะแต่ไม่ได้โชว์เพื่อนๆเนาะ <laughs> เราว่าใช้ map เอ้ยไม่รู้เลยอะ map ไอ้นี่ก็ได้กันนะ นี่ map เด็กแต่ว่ามันมีการอัปเดต Halloween Z Halloween Z แค่นี้นะคะ มีแค่นี้ประมาณแค่นี้ <laughs> นี่นะคะเราก็จะแน่ เปลี่ยนชุดเป็น เราว่าไม่เล่นดีกว่า งั้นขอวันนี้ขอให้เรา จบคลิปกันก่อนนะคะ จบคลิปแล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ